พระภิกษุและพรานป่าแถบภาคอีสานเล่าว่ามีงูตัวเล็กชนิดหนึ่ง แต่งูตัวนี้มีขา มีพิษร้ายแรงเหมือนไฟ พวกมันอาศัยอยู่ตามป่าหญ้าสูงๆ ถ้ามันเกาะต้นหญ้ากอใด หญ้ากอนั้นก็จะแห้งตาย และมันก็จะย้ายไปเกาะอย่างต้นหญ้ากออื่นๆต่อไป ถ้าถูกมันกัดหรือข่วน ก็ถึงกับเสียชีวิตได้ ถ้าโดนหางฟาด ผิวหนังก็จะเป็นผื่นไหม้ และถึงแก่ความตายในที่สุด เจ้าสัตว์ปริศนาตัวนี้ มันคือตัวอะไรกันแน่ เราลองมาหาคำตอบกันครับ สางห่า เป็นงูใหญ่ชนิดหนึ่งนายหญิง แต่มีตีนสี่ตีน บางขณะก็เดิน บางขณะมันก็เลื้อย ถ้าจะไปเร็ว มันก็ใช้เลื้อยไป พิษมันจะร้ายสักขนาดไหน บุญคำก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาเล่ากันว่า ทางที่ตัวมันเลื้อยผ่านไป กิ่งไม้ใบไม้สดๆ จะไหม้เกรียมเป็นทาง ราวกับถูกไฟเผาเลยทีเดียว เพชรพระอุมา เล่มที่สิบสี่ ตอนอาถรรพ์นิทรานคร สางห่า ในนิยายเพชรพระอุมา หรือตำนานคำบอกเล่า มีที่มาจากพญานาค หรือตัวมกร ที่เรามักจะได้เห็นตามบันไดวัดต่างๆ ก่อให้เกิดเรื่องราวความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับมันมากมาย แต่ในความเป็นจริง มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานในสกุล ทาคีโดมัส ซึ่งมาจากภาษากรีกที่แปลว่านักวิ่งเร็ว หรือในชื่อสามัญว่า กิ้งก่าหญ้าหางยาว พวกมันเป็นญาติใกล้ชิดกับจิ้งเหลนและกิ้งก่า สัตว์ในสกุลนี้มีอยู่ด้วยกันมากกว่า ยี่สิบห้า สายพันธุ์ กระจายอยู่ทั่วไปในทวีปเอเชีย และบางส่วนของรัสเซีย ในต่างประเทศ พวกมันไม่ใช่สัตว์ที่แปลกอะไร และที่ญี่ปุ่นก็สามารถพบเจอพวกมันได้บ่อยๆ จนกระทั่งมีการทำกาชาปองหรือโมเดลของพวกมันออกมาวางขายอีกด้วย สำหรับกิ้งก่าหญ้าหางยาวของไทย มีชื่อเรียกด้วยกันหลายชื่อ ซึ่งแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น ทั้งชื่อสางห่า งูคา จิ้งก้อง จิ้งเหลนน้อยหางยาว หรือกระห่าง มีลักษณะลำตัวเรียวยาว ขนาดตัวใหญ่ประมาณหลอดกาแฟ ส่วนลำตัวของมันยาวประมาณ สิบ เซนติเมตรเท่านั้น แต่ถ้านับความยาวรวมหาง มันก็อาจยาวได้มากกว่า สอง ฟุต เมื่อถูกคุกคาม สางห่าสามารถสลัดหางทิ้งได้เหมือนจิ้งจก เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากสัตว์ผู้ล่า ด้วยส่วนหางที่ยาว ทำให้เจ้าสางห่าดูแปลกประหลาด เหมือนกับงูมีขายังไงอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษมีภัยกับคนเรา ไม่เหมือนในความเชื่อที่ร่ำลือกันแต่อย่างใด สางห่า ออกหากินในเวลากลางวัน กินแมลงขนาดเล็กเป็นอาหาร มักอาศัยเกาะอยู่ตามพงหญ้าสูงๆ และสามารถวิ่งหายไปในกอหญ้าได้อย่างรวดเร็ว เราสามารถจำแนกเพศของพวกมันได้จากสีสันบนลำตัว โดยเพศผู้จะมีลายจุดสีขาวเรียงกันบริเวณข้างลำตัว ส่วนเพศเมียจะไม่มีลายจุดดังกล่าว สางห่าสามารถพบได้ทั่วทุกภาคของไทย แม้แต่ในกรุงเทพก็สามารถพบพวกมันได้ตามพงหญ้าข้างทาง แต่เนื่องจากลวดลายประกอบกับขนาดตัวที่เล็กของมัน ทำให้พวกเราไม่ได้พบเจอกับมันได้บ่อยนัก และกลายเป็นของแปลกทุกครั้งที่มีการพบเจอ ทางเราหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆผู้ฟังรู้จักกับเจ้าสางห่าจิ้งเหลนตัวเล็กๆ ที่ไม่มีพิษมีภัยตัวนี้มากขึ้นนะครับ ถ้าเจอพวกเขาก็อย่าทำร้ายหรือทุบตีพวกเขาเลย ปล่อยให้เจ้าจิ้งเหลนหางยาวตัวนี้ ได้ทำหน้าที่ในระบบนิเวศต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปสาระดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปสาระดีๆต่อไป